สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เจี๊ยบนะคะ จากสวนธงชัยสวนสมรมนะคะ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาดูนี่เลยค่ะ ชะพลูนะคะ ใบชะพลู ชะพลูก็ชะพลูปกติธรรมดาเนี่ยนะคะ ที่เรากินกับเมี่ยงเนี่ยค่ะ แต่ถามว่ามีความพิเศษอะไรถึง อยากจะพามาให้เพื่อนๆดูนะคะวันนี้ ความพิเศษของเขาก็คือชะพลูที่เราทำตัวนี้นะคะทำเพื่อส่งออกต่างประเทศนะคะ โดยผ่านการรับรองมาตรฐาน GAP นะคะ ทีนี้เราจะคัดชะพลูแบบไหนยังไงเพื่อทำการส่งออกนะคะ เดี๋ยวจะทำให้เพื่อนๆดูนะคะ นี่นะคะ ชะพลูนะคะ เราตัดมา1ก้านแบบนี้นะคะ เราก็จะทำการตกแต่งนะคะ เดี๋ยวให้ดูนะคะ นี่สมมุติว่าเราตัดมา1ก้านแบบนี้นะคะ เราก็เอาส่วนที่มันเกินออกไปแล้วก็ดอกอย่างนี้นะคะ ไม่เอานะคะ เห็นไหมคะ ใกล้ไหมพี่จูนเห็นปะ นี่นะคะ เราก็มาดูนะคะ ที่มันมีตำหนิ มีแผล มีเป็นโรคเป็นอะไรอย่างนี้นะคะ เราก็ไม่เอานะคะ ถ้าเราดูแล้วแบบโอเค เราก็ไปวางอย่างนี้นะคะ ให้ยอดเขาเสมอกันอย่างนี้นะคะ แล้วก็จับไว้นะคะ เราทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ทำไปเรื่อยๆ ดูที่เขาแบบสวย คัดแบบสวยนะคะ ความสวยก็คือไม่มีตำหนิ ไม่เสียหายนะคะ ก็ดูไปแบบนี้นะคะ สมมุติว่าเราได้1กรัมแล้วนะคะ เราก็เอาไม้นะคะ มาทาบความยาวเท่ากับ 35 เซนติเมตรนะคะ ทาบนะคะ จากปลายนะคะ แล้วก็มาสุดเราก็ตัดแบบนี้นะคะ เราก็จะได้ชะพลูนะคะ ที่สวยสมบูรณ์พร้อมจะส่งออกต่างประเทศได้นะคะ นี่นะคะ ก็จะไซส์อยู่ประมาณ 35 เซนนะคะ ก็ไปล้างทำความสะอาดนะคะ นี่นะคะ ก็เก็บไว้ใส่ตะกร้าเพื่อรอไปล้างทำความสะอาดนะคะ ส่วนที่เราไม่เอาก็คือในตะกร้านี้นะคะ เราจะทิ้ง เราไม่ได้ทิ้งเปล่านะคะ ไม่ใช่จะทิ้งนะคะ จะบอกว่าเราก็ไปหมักเป็นปุ๋ยหรือไปให้เป็นอาหารสัตว์ได้นะคะ ให้เป็ดให้ไก่ให้ปลาแล้วแต่นะคะ หรือว่าเอาไปทำปุ๋ยนะคะ ทำน้ำหมักเราจะไม่ทิ้งนะคะ ส่วนนี้นะคะ ค่ะ นี่ก็เป็นกระบวนการขั้นตอนของการเตรียมชะพลูเพื่อส่งออกต่างประเทศนะคะ ถามว่าส่งที่ไหนบ้าง เราก็ส่งออกผ่านบริษัทนำเข้าส่งออกต่างประเทศนะคะ ส่งทั้งเอเชียแล้วก็ยุโรปนะคะ อย่างที่บอกไปตอนแรกนะคะ ก็คือผ่านการรับรองมาตรฐาน GAP นะคะ หรือจะเรียกว่าเก็บอันนั้นนะคะ นี่นะคะ ก็ตามนี้ค่ะ วันนี้ก็พาเพื่อนๆมานะคะ ดูชะพลูนะคะ หรือว่าใครหลายๆคนอาจจะเรียกว่าผักอีเลิศนะคะ เป็นผักที่มีประโยชน์นะคะ เดี๋ยวเจ๊จะลงไว้ให้นะคะ ว่าชะพลูเขามีประโยชน์อะไรยังไงบ้างนะคะ นี่พามาดูนะคะ ในส่วนของขั้นตอนการตัดแต่งนะคะ อันไม่เอาก็ทิ้งไปนะคะ อันไหนไม่เอาก็ทิ้งนะคะ ก็คือไม่สวยนะคะ ไม่ผ่านมาตรฐานนะคะ ก็ทิ้งไม่สวยค่ะ นี่นะคะ ก็เป็นวิธีการตัดแต่งชะพลูนะคะ เพื่อส่งออกนะคะ โอเค ก็ขอบคุณนะคะสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้นะคะ ถ้าสนใจสอบถามเพิ่มเติมหรือคุยกันนะคะ ก็ทักมาคุยกับเราได้เลยนะคะ ที่เพจธงชัย สวนสมรมนะคะ วันนี้ก็สวัสดีค่ะ